สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้น้องแกง มื้อนี้น้องแจง <laughs> มาเลาะเบิงเห็ดนะคะแถวหนองน้ำเนาะค่ะป่าของแจงเอง แจงก็มาพอนี่ พี่น้องค่ะ เนี่ย พี่น้องเบิ่งดูล่ะ นี่ อุ้ย เขาแก่แล้วพี่น้องค่ะยุงกับพอยุง อันนี้เป็นเห็ดเผิ่งนะคะ นี่ พี่น้อง อันนี้ก็แมน อุ้ย ยุงกับพอยุงบัดนี้แป๊บนึงค่ะ ยุงยุงเจาะแจงพี่น้องค่ะ ขอโทษค่ะ นี่เห็ดเผิ่งชนิดนี้กินได้เด้อค่ะ กินได้เพราะว่าปีที่แล้วแจงเคยกินอยู่แต่มันเขาเฒ่าแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แมนหมดเลย อันนี้ก็แมน ไอสองดอกนี่ก็แมนเด้อค่ะ โอ้ยยุงเจาะยุงเจาะ โอ้ย พี่น้องค่ะอย่าเบิ่งหน้าน้องแจงเถอะเนาะน้องแจงอะไอ้สิฟ้าวเฮ็ดคลิปแล้วก็หนีออกจากป่านี่ค่ะเพราะหยังยุงเจาะยุงยุงหลายคักพี่น้องค่ะ ให้เบิ่งเห็ดโอ้ยเสียดายพี่น้องเห็ดเผิ่งแหมเฒ่าหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่นหมดเลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็แม่นคุณน่ะ พี่น้อง โอ้ย นี่ แม่นหมดเลยยุงหยังคือมาให้แท้พี่น้องคะแต่เสียดายเนาะนี่ นี่นี่นี่คุณน่ะโอ้มีหลายดอกอยู่เด้นี่สแมนบ่แก่นี่ แกง แกงอิ่มเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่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 พี่น้อง อันนี้ยังได้อยู่ค่ะนี่ นี่ เห็ดเผิ่งอุ้ยแจงสิเอาไปอยู่บ่พ่อกระเทินแหมพี่จอนบอกว่ายุงกวนแล้วค่ะว่าซั่นว่ายุงกับกวนแจงคือกันค่ะก็จังประมาณวานเขาหลงมาเขาหลงมาคนหลงมาค่ะ คนหลงมาเขาเลยตื่นเอาดอกนี้ก่อนค่ะพี่น้องอุ้ยดอกนี้เฒ่าแล้วนี่นะคะกินได้กินได้ กินได้ปลอดภัยเพราะว่าเคยกินแล้วเอาเด้อค่ะแจงสิออกจากดงยุงก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ พี่น้อง เห็ดชนิดนี้นี่เห็ดพิษเด้อค่ะ เห็ดพิษร้ายแรงกินบ่ได้เด้อ แจงจำได้ปีที่แล้ว แจงเก็บ แจงเห็นดอกหนึ่งอยู่พูน อันนี้นี่ท่านในหอดยามเห็ดออกหลายๆเด้อค่ะ พุ่นละช่วงตุลา พฤศจิกา อันนี้แจงมาจอบเบิ่งเห็ดมันปูซื่อๆ เนี่ยค่ะ เนี่ย เพื่อมีเห็ดมันปูซั่นเด้ มันบ่มี แจงอัน มาเบิ่งไว้ซื่อๆ แต่แจงสิโง่ขึ้นไปอัน ที่ที่แจงเคยพ้อเห็ดมันปูล่ะค่ะ พี่น้องยุงหลายคัก ยุงแตะอดๆอยู่ ปีที่แล้วนี่โซนนี่นี่ป่าตรงนี้นี่เห็ดละโงกพิษเห็ดละงากดอกใหญ่ๆนะคะ เกิดหลายหลายได้พี่น้อง ไปไปไปพี่น้องจ๋าแจงหนีจากยุงก่อนแจงบ่ได้ฉีดสเปรย์ บ่คิดว่ายุงสิหลายขนาดนี้ ไปหาคุณจรก่อน พี่น้องเห็ดน้ำหมาก นะคะ อันนี้เห็ดน้ำหมากแล้วค่ะพี่น้อง เอา จับเห็ด จับเห็ดพิษแล้วมาลูบหน้าเจ้าของบัดเนี่ย คักบ่ อู้ เห็ดอีหยังสันเนี่ย อุ้ยตาย โอ้ยเนาะยุงก็ได้ อุ้ย อันนี้บ่ฮู้จักเด้อค่ะ อืมบ่ฮู้จัก ไปไปไป ยุงจ๋า เธอคือมาเป็นตาหน่ายแท้ที่นี่ เอาละค่ะ แจง บ่ได้หาแบบ อู้ พี่น้อง คุณจอน I saw white mushroom โอ้ย พี่น้องคะ นี่ แม่นเห็ดอัน ผึ่งขาวบ่ฮึ โอ้ ยุงหลายแฮงยุงหลายแฮง พี่น้องคะผู้ใดฮู้บอกแจงหน่อยเด้อค่ะ นี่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 อัน ขาเป็นอัน นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ ผู้ใดฮู้บอกแจงหน่อยเด้อขาเขาเป็น โอ้ยยุงขาเขาเป็นลายๆค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้องแจงสิเก็บไปศึกษาเนาะ แจงก็เห็นอยู่ปีที่แล้ว แต่ว่าแจงหังบ่ทันได้หาข้อมูลเบิ่งนี่แหมค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดฮู้บอกแจงหน่อยเด้อขาขาวๆลายๆแล้วก็ ดอกก็เป็นนั่น โอ้ย ยุงเจาะคักแน่ป๊าดบ่คิดว่ายุงสิหายปานนี้ พี่น้องค่ะบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว ตาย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 อันตรายด้วยนี่ กลับค่ะกลับ กลับไปหาเห็ดมันปูอยู่เทิงอันเทิงโคกค่ะ นี่นี่มันไม่เห็ดมันปูแล้วค่ะ มัน มาแจงมาส่องเบิ่งซื่อๆที่ไหนได้มาพอเห็ดเผิงเห็ดเผิงที่กินได้เด้อค่ะ แต่ว่าเขาก็ บ่ได้เลาะเบิ่งค่ะเขาแก่แล้ว โอ้คุณจอน I saw more. What type of this? พี่น้อง ดอกงามงามแหม่พี่น้องค่ะ มึงดูล่ะ พี่น้องจ๋า แม่นเห็ดกินได้บ่ฮือ นี่แหม่นี่แหม่ บอกแจงในเด้อค่ะ นี่พี่น้อง จักแม่นเห็ดอีหยังแจงบ่ฮู้นี่ค่ะ เนี่ย นี่นี่นี่ อันนี้ก็แมน โอ้ยพี่น้องค่ะ ผู้ใดฮู้ก็บอกน้องแจงในเด้อค่ะ น้องแจงสิได้อัน อันนี้ พี่น้องตายแล้ว ตั้งใจสิมาหาเห็ดมันปูมาพอเห็ดอันนี้ <coughs> นี่ค่ะแม่นเห็ดอัน แม่นเห็ดเผิงขาวบ่ฮึ นี่แหม่แต่ว่าเขาเฒ่าแล้วเด้ <coughs> เอาไว้นี่ล่ะ ผู้ใหญ่จอนกับพ่ออุ้ย งึดหลาย งึดยุง งึดยุง เบิ่งเห็ดดอกนี่ดู พี่น้องขานี่แหม่ ขาลายลายขาลายลายท้องขาวขาว เห็ดเผิงขาวบ่เห็ดเผิงขาวแถวบ้านแจงที่น้องแจงบ่เคยรู้จัก แต่ว่าแจงเก็บไป สองสามดอกนี่ นี่เอาไปศึกษาค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาข้อมูลปะค่ะ บุญนะมันมีอีกเด้อค่ะ เอาอันนี้ก่อน นี่ นี่ค่ะ มาให้ยุงจ่อคักแน่โพดพี่น้อง พุ่นน่ะทั้งพุ่นกระแมน หุ้ย โอ้มีหลายดอกอยู่ตัวนี้ พี่น้องเห็ดเผิง นี่ค่ะแก่หมดแล้ว อันนั้นก็แมน โอ้เห็ดเผิงมีหลายดอกอยู่ แต่ว่าแจง แจงสีนี้แล้วแจงสีนี้แล้วโอ้ย ยุงอย่างมาผดมาโพดแห่งนี้พี่น้อง ปลากระหก Yeah, yeah, thank you. โอ้หมุนปลาอีหลีตัวนี้ Hang on, hang on. Wait, wait. อุ้ยพี่น้องค่ะ อันนี้ปลาแจงเองเด้อค่ะหกแหงเป็นหนองน้ำเด้อนี่ อันนี้ปลาเห็ดมอราวเด้อค่ะ ที่แจงมาเห็ดมาหาเห็ดมอราวนั่นแหม Where? I think the same same that one I found. อุ้ย
I have no idea if it's any good or not, of course.
Oh, thank you. What type of this? So big.